ขอไม้มั่นใจ1ไม้พอครับใส่ไปเลย 4,000 ผมว่าไม้นี้ออกแดง ผมมั่นใจว่ามันจะออกแดงแต่ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับในเกม Sexy บาคาร่านะครับวันนี้ผมนำทุนมาอยู่ที่ 33,000 นะ วันนี้ผมนำทุนมาอยู่ที่ 33,000 ผมจะมาสอนเทคนิคการเดินเงินนะครับและเทคนิคการอ่านข่าวไพ่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจและยังไม่รู้นะครับส่วนเทคนิคของผมจะเป็นแบบไหนนั้นตามมารับชมกันได้เลยครับวันนี้ผมจะไม่เล่นห้องเซ็กซี่ธรรมดานะครับแต่ผมจะไปเล่นห้อง Specialist มา วันนี้เราจะมาดูสาวๆใส่ชุดนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะไปดู SM 701 หรือ นี่ดีกว่าชุดนักเรียน 703ดีครับดูจากเขาไพ่แล้วถ้ามันจะออกอย่างนี้นะน่าจะเป็นมังกรยาวนะครับโอ้โห ROE ไปเลย ดูจากไพ่แล้ว
Banker 9 แต้ม
ก็ยังเป็นไพ่ป๊อกอยู่ดี
Player 8 แต้ม Banker ชนะ
ดูจากเขาไพ่แล้วก็ยังเป็นไพ่ป๊อกอยู่ดีนะครับผมขอปรับเสียงก่อนนิดหน่อยนะมาจะได้มีเสียงเพลงเสียงในการเล่น จังหวะนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆโต๊ะคุณ
ถ้าจังหวะนี้เนี่ยเขาไหล มาขนาดนี้นะ ถ้ามันไหลมาขนาดนี้นะครับให้วางไปเลยดู หาจังหวะที่ห้องมันออกเขาไพ่ดีๆวางไปเลยครับ 1,000 วันนี้ผมจะมาเอาแค่ 40,000 แล้วกลับบ้าน 40,000 แล้วกลับบ้านมาดูเทคนิคผมว่าผมจะทำยังไงให้มันถึง 40,000 อันนี้ผมปั้นมานะครับทุนเริ่มต้นคือ
สิ้นสุดการวางเดิม
5,000 ผมปั้นมาจนได้ถึง 30,000 ผมกะว่า 50,000 เนี่ยผมจะถอนแต่ผมจะค่อยๆทยอยปั้นนะ มาแล้วครับมาตอนแรกกูก็บอดมาเลยมันก็บอดเหมือนกันแล้ววะกูได้1แต้ม จังหวะนี้นะครับแต่มันก็ยังเป็น9นะครับ แล้วเราก็โดนไพ่ตัดจนได้นะครับอาจจะเป็นมุมซวยคาวซวยของผมเองก็ได้ที่ว่าเข้ามาปุ๊บแม่งเปลี่ยนไพ่เลยตอนแรกผมมั่นใจมากเลยว่ามันจะไหลยาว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 เพราะมันจะไหลยาวขนาดนี้นะครับกลับกลายเป็นไพ่ตัดขึ้นมาได้ ไม่เป็นไรครับไม้แรกเราลองเชิงนะไม้ต่อไปเราลองของจริง
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆโต๊ะคุณนะคะ
จังหวะนี้นะครับถ้ามันยังออกมาอย่างนี้เราเล่นอย่างใจเย็นๆเราเล่นอย่างใจเย็นๆและอย่าเพิ่งเชื่อใจอะไรทั้งนั้นเราใส่ไปเลยครับผู้เล่น 2,000 บาท เราใส่ไปเลยครับผู้เล่น 2,000 ไม่อยากจะพูดอ่ะพูดไม่รู้จะพูดยังไงดีขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะโอ้โห อยากเป็น
สิ้นสุดการวาง
นักเรียนอีกรอบนึงเหมือนอยากเป็นนักเรียนอีกรอบนึงอะครับ อยากจะกลับไปเป็นนักเรียนอีกรอบนึงจะได้ไหมแต่งตัวอย่างกับเซเลอร์มูนเด็ดเค6แต้มนะครับของมันขอให้บอดไปนั่นแหละสวยของผมไม่ต้องพูดเยอะนี่ครับกำไรไม้แรกไม้ที่2ผมกำไรมาแล้ว 1,000 บาท
Banker 0
แล้วคราวนี้ผมทำยังไงต่อไม้ที่2 ผมกำไรมาแล้ว
Player 6 แต้ม
1,000 บาทคราวนี้นะครับ
Player ชนะ
วิธีการเล่นคือเอากำไรเล่น วิธีการเล่นคือเอากำไรเล่นดูน้องหน้าจ่อยไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับถ้ามันจะออกอย่างนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลยที่ว่ามันจะออกเป็น
มาชนะด้วยกันนะคะ
ปิงปองนะครับแต่มันไม่ออกปิงปองนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเอากำไรเล่นเราได้กำไรมา 1,000 บาทนะครับผมจะขอลงไปที่เจ้ามือ 1,000 บาท ขอลงไปที่เจ้ามือ 1,000 บาท ครั้งนี้เป็นไม้ที่3นะ ไม้ที่3ผมใส่เจ้ามือไป 1,000 บาทนะครับอย่าลืมว่าผมเอากำไรมาเล่นนะครับอย่าลืมว่าผมเอากำไรมาเล่น อาจจะหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วดูเขาไพ่อะดูยังไง แล้วเราดูเขาไพ่อะดูยังไงและผมก็ป๊อกเป็นที่เรียบร้อยอ้าวยังนะครับผมยังไม่ป๊อกแต่มันได้5แต้มของผมก็ยังโดนแดกอยู่ดีนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมแพ้แต้มเดียว
Banker 4 Player 5 แต้ม
ผมแพ้แต้มหนึ่ง
Player ชนะ
มันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ผมหยุดเล่นได้ ถ้าผมแพ้1แต้ม ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่มันจะออกเป็น
เริ่มการวาง
มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่ว่ามันจะไหลยาวๆอย่างนี้นะครับดูจังหวะไม้มังกรไหลยาวนี่ไงไหลยาวมาเลย5ตัวงั้นเราใส่ไปเลยผู้เล่น 2,000 บาทเมื่อกี้เราเสียไป 1,000 นะเราจะใช้ ทฤษฎีการทบไม้ เราติดปลายนวมไปหน่อย200 บาทใส่วางโบนัสไปด้วยนะครับเผื่อมันป๊อกแล้วเราจะได้คูณ5เข้ามา
สิ้นสุด
เผื่อมันป๊อกแล้วเราจะได้คูณ5เข้ามานะครับจังหวะนี้ผมใส่ไป 2,200 เปิดมาอีหนูเปิดมาอยากจะกลับไปเป็นนักเรียนจังเลยแต่จังหวะนี้เปิดมาแล้วนั่นไงสวย8 8นั่นแหละไม่ต้องพูดเยอะบอกแล้วว่าให้ติดปลายนวมไปหน่อยนึงนี่ไง 4,400 ตอนนี้นะครับผมได้กำไรมาแล้วนะเท่าไหร่นะ
Player 8 แต้ม
2,500 นิดๆนะ ผมได้กำไรมา 2,500 นิดๆนะครับและผมก็ยังมีความมั่นใจว่ามันจะต้องไปต่อ
เริ่มการวาง
แต่อย่าลืมว่าให้เราเอากำไรเล่นนะครับ
ที่มันล่อหนูหน่อย
ให้อย่าลืมว่าให้เราเอากำไรเล่นงั้นผมใส่ไปเลยผู้เล่น 1,000 บาทไม่ต้องเล่นเยอะครับ เราค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้เราเอาเท่าไหร่ ตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้เราเอาเท่าไหร่แล้ว เราค่อยๆเก็บพอถึงเวลาเดี๋ยวเราถอนเองครับและถ้าคุณเล่นได้อย่างนี้คุณกำไรแน่นอน มาอีก1ไม้ครับอีก1ไม้ขออีก1ไม้และอย่าเพิ่งเชื่อใจ มาฝรั่งเข้ามาแล้วฝรั่งมาบวก1ฝรั่งบวก1 1เท่ากัน1เท่ากันจังหวะนี้1แต้ม1แต้มมันบอด เชื่อผมหรือยัง เชื่อผมหรือยัง ไม่ต้องเชื่อครับถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรกดผ่านได้เลยแต่ถ้าอยากรู้ว่ามีทริคแบบไหนมีเทคนิคยังไงมีกลุ่มนำเล่นไหมซึ่งแน่นอนว่าผมมีกลุ่มนำเล่นนะแต่ผมไม่บอกว่าผมมีกลุ่มนำเล่นยังไง ไอ้เฮียนี่เสือกขึ้นมา ครับผมขออีก1ไม้จะไปแล้วขออีก1ไม้นะครับอย่าลืมว่าตอนนี้ผมเอากำไรเล่นอยู่ถึงผมจะเสียไม้หนึ่งผมก็ยังกำไรอยู่นะครับจังหวะนี้ผมใส่ไปเลยผู้เล่น 1,000 บาทและยังติดปลายนวมไปอีก200บาทนะครับเมื่อกี้นะครับมันออกแต้มเดียวผมเลยไม่ได้โบนัสนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ200มันเป็นแค่ตัวเลือกจิบจอยถ้าผมไม่ได้ไม้นี้และผมเลิกผมก็ยังกำไรมา 5,000 กรุบกริบกรุบกริบ แต้มหนึ่ง6แต้ม6แล้วโอ้โหไอสัตว์มันป๊อก8ว่ะไม่เป็นไรครับ มันป๊อก8ว่ะมันป๊อก8ว่ะแสดงว่าไพ่นี้ตัดแล้ว แสดงว่ามันตัดไพ่ละ ฉะนั้นถ้าอย่างนี้นะครับ แบบมั่นใจมั่นใจเลยขอไม้มั่นใจ1ไม้พอแล้วจะไม่พูดขอไม้มั่นใจไป1ไม้พอแล้วจะไม่พูด
ตัดสินใจของตนเองนะคะ
จริงมันอาจจะไม่ออกอย่างนั้นก็ได้ จริงๆมันอาจจะไม่ออกตามทริคก็ได้แต่ว่า มีทริคไว้ดีกว่าครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะผมบอกแล้วครับผมบอกแล้วครับว่ามันจะเป็นแดงต่อเทคนิคการเดินเงินดูห้องดูไพ่ดูยังไงดูห้องดูเขาไพ่ดู ว่าไพ่ห้องไหนสวยดูยังไงดูอย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมเกือบทำได้ตามที่ผมตั้งเป้าแล้วก็คือ4นะ4นะแต่ตอนนี้ผมพอเท่านี้แหละอย่าลืมนะครับใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะไปครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างกดคลิกเข้าไปได้เลยเข้าไปทักบอก88ขอเข้ากลุ่มหน่อยครับ แค่นี้นะครับเจอกันในกลุ่มสวัสดีจ้า